สวัสดีค่ะสวัสดีคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนได้หรือว่าน้องนีอีกแล้วจ้า วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกิจกรรมท้าทายตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในความฝันของแนนมากๆ เพราะฉันเห็นเหล่าเซเลบริตี้นะคะฮอลลีวูดมากมายเขาทำกัน ฉันก็อยากทำบ้าง ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดแบบ ใส่บิกินี่อ่ายั่วเยานะคะท้าหิมะนะคะท้าลมหนาวจะเป็นยังไงแล้วคือแบบมันเป็น feeling ที่แบบว่าอยากจะเอารูปนี้ไปติดฝาบ้านตัวเองเลยอะนึกออกปะว่าแบบครั้งหนึ่งในชีวิตฉันได้ทำแล้วอะไรแบบนี้ และในเมื่อเราจะไปท้าหิมะท้าแดดท้าลมท้าต่างๆนะคะ ผิวเราก็ต้องปังปุริเย่นิดหนึ่งก่อนนะจ๊ะรากฐานเดิมเป็นคนผิวขาวอยู่แล้วใช่ปะผิวสว่างอยู่แล้ว แต่ทีนี้แล้วอะก็คือชอบนั่งมอไซค์เมืองไทยเมืองร้อน แดดอยู่ทั่วรอบตัวเรานะจ๊ะ น้องแนนก็เลย ตัวมีอาการผิวไม่สม่ำเสมอดังรูปนี้จ้ะ เยินเลย แล้วฉันก็เลยไปตาม search นู่นนี่นั่นโน่นแล้วก็เจอเห็นโสมควีนเนี่ยเขาดังมาเนิ่นมานานแล้ว แล้วพอยิ่งพัฒนาสูตรฉันก็แบบอุ้ยขอลองใช้หน่อยก็แบบอุ้ยจึ้งผิวสม่ำเสมอสุดๆ ดูดิ ตรงแขนตรงเนี้ยที่มันเคยไม่สม่ำเสมออะ คือแบบสม่ำเสมอแล้วนะจ๊ะ เก๋กรุบมากโสมควีนคือเลิศเกิน White Perfect Cream นะคะ หรือว่าโสมควีนในตำนานนั่นเอง จริงๆ คือโสมควีนเขาอยู่มาเนิ่นมานานแล้ว คือฉันเห็นผ่านตามาตลอดเลยนะคะ แต่ปัจจุบันนี้เขาได้ปรับสูตรใหม่แล้วนะคะ เรื่องสารสกัดเรื่องคุณภาพต่างๆนะคือจัดแน่นให้แบบครบเซตเลยอะและแพ็กเกจก็คือปังมากยังไม่พอนะคะ เขายังช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสแล้วก็เนียนนุ่มอีกด้วยนะคะ ปรับผิวให้สม่ำเสมออัดแน่นโสมแบบจุกๆ สว่างขึ้นสิบเท่า โอ้โห และถ้าเกิดใครเนี่ยนะคะ ผิวคล้ำจากกรรมพันธุ์เนี่ยก็สามารถดูกระจ่างใสขึ้นได้อีกด้วย เพราะว่าเราบำรุงเข้มข้นจากโสมควีนนั่นเองค่ะ ตัวเนี้ยเขาทาได้ทั้งตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแขนขาต่างๆนานาหรือว่าจะเป็นเครื่องขาหนีบนะคะตะตุ่มนะคะ หรือใต้ก้นของเราที่จะแบบสีเข้มกว่าปกติแล้ว ตัวนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะทำให้สีตรงนั้นที่มันเข้มๆอยู่เนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นนั่นเองค่ะ เขาช่วยลดเลือนจุดด่างดำหรือว่ารอยสิวตรงตัวเราเนี่ยนะคะ ไม่ว่าใครจะเป็นสิวที่หลังหรือหน้าอกนะคะ ตรงเนี้ยที่จะมีรอยดำค้างอยู่ก็ตรงนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ ตัวเนี้ยเขาบำรุงลึกถึงเซลล์ผิวเลยนะทำให้ผิวเนียนนุ่มสุดๆเลยอะแล้วแนนชอบตรงที่ว่าเนื้อครีมอะเขาไม่เหนียวซึมง่ายมาก คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของโลกใบนี้ก็สามารถทาได้ ยิ่งอยู่เมืองไทยนะคะ อากาศ ร้อนเหนอะๆเนี่ย ไม่ต้องห่วงไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะจ๊ะ ดูดิ คือซึมไปแล้วนะ เนี่ยไม่เหนอะเลย คือซึมไปแล้วนะ เรียบร้อย แก เรียบร้อย ดู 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 ผิวชุ่มชื้นมากกรีด กรีดผิว ไม่เป็นไรเลย ลดโกนพี่สาวเห็นปะเอางี้เดี๋ยวแนนขออนุญาตไปทาบำรุงผิวทั่วตัวก่อนต้อนรับชุดบิกินี่นะคะ แล้วก็พาไปดูบรรยากาศในการถ่ายบิกินี่ว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปถ่ายแค่บิกินี่โชว์อย่างเดียวนะ เพราะเดี๋ยวแนนพาไปทำกิจกรรมนะคะ ว่าเวลามาหน้าหนาวๆเนี่ยเมืองหิมะเนี่ยเขาไปเล่นกิจกรรมอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพาไปรับชมกันนะคะ เปลี่ยนชุดแป๊บนึง
พี่แนนเสร็จยัง
มาแล้วค่ะ
ว้าว แม่สาวกระต่ายป่า
Bunny Girl
Bunny girl สุดๆ
ไปไปใส่บิกินี่อวดหุ่นกันดีกว่าค่ะ เหมือนคนสติไม่ดีนะ
ได้เราทำได้เพื่อรูป
หิมะตกอะไรอะไร
มุมไหนนะพี่แนน ที่เราจะแบบ
โน่นเราจะพาไปรู้จักกับมินิฟูจินะคะ หรือเรียกได้ว่าเป็นแบบพี่น้องกับฟูจิซังเลย แต่ชื่อว่าโยเตะ เดี๋ยวพาไปดูวิวใกล้ๆกัน
วันนี้อากาศดีนะแดด
แล้วก็
แล้วแบบเขาก็มองอะว่าแบบ เอ๊ะ เธอไม่หนาวหรอ เฮ้ยมันยวบลงไปเลยอะพี่แนนจะไปไหนนะ
เดี๋ยวไปใกล้ๆภูเขาก่อน ตรงนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสวยมากไป
มาอันนี้เป็นอีกมุม เฮ้ย ตรงนี้สวย แสงสวยเลย อุ้ยนี่ไงภูเขาไฟ ไอ้ภูเขาไฟปะภูเขาไฟโยเต
โยเตะโยเตะโยโตะเนี่ย
โยเตะ
อุ้ยสวยมาก
อุ้ย กับชุดแบบนี้ผิวแบบนี้ หนาวไหม
เมื่อกี้อายชาวบ้านเขาแค่ขั้นเดียว แต่อันเนี้ย
<laughs> อายทุกคนที่เดินผ่านบนสะพาน ไม่เป็นไรเพื่อรูปพี่แนนป่ะ
เอาเหอะ ไป เราทำได้เราเป็นอินฟู
หุยพี่แนนผิวดีจังเลยอ่ะ
นี่ต้องบอกก่อนนะว่าทริปเนี้ยคือเตรียมผิวมาอย่างดี เพราะว่าใช้โสมควีนนะคะ คือตัวนี้ตัวดีตัวดังมากๆหนึ่งกระปุกนี่คือเอาอยู่ทั้งทริปนี้เลยอะ่ะ แล้วคือแกดูดิ คืออากาศปกติอะนะ ก็คือทำลายผิวเราแล้ว แล้วนี่ยิ่งเป็นหิมะอีกนะ แล้วทริปนี้คือฉันยังดัดจริตใส่ชุดบิกินี่นะคะ ในการมาถ่ายรูปอีกอะไรอีกนะ เนี่ยเราก็ต้องบำรุงผิวแบบขั้นสุดยอดก่อนนะจ๊ะ นี่แล้วดูดูตัวเนื้อดิ โอ้โห ปาดเข้าไปนี่ บำรุงผิวแบบชุ่มชื้น ชุ่มฉ่ำเลยจ้ะ หิมงหิมะหรอ ไม่ได้แอมฉันหรอกนะจ๊ะ อากาศติดลบหรอ ไม่แคร์ค่ะ ได้ตัวโสมควีนนี้นะ คือลดเกินดูดิ นี่เลยค่ะ ผิวออร่าขั้นสุดนะคะ กระจ่างใสคูณสิบเท่าเลย คือลดเกินแก ดู ผิวฉันสู้แดดสู้อะไร สว่างแข่งกับหิมะเลย เอาดิ อ่ะ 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 เป็นยังไงล่ะ สโนไวท์เจอกันได้นะจ๊ะ คนแค่ทั้งเจ็ดก็ต้องจุกจกฉันก่อน เพราะว่าฉันดูแบบออร่าเกิน อ๋อ แล้วรูปที่ได้ออกมาก็จะเป็นตามนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ผิวออร่ามาก หน้าก็จึ้ง อย่าลืมใช้นะคะ โสมควีนนะจ๊ะ
หนูลูก
เราจะมา dog straight นะคะ ก็คือว่าเรานั่งอยู่บนเกวียนเนาะ แล้วให้หมาลากเราไป ภาพในฝันคือไซบีเรียน หมาไทยวะ
ตอนมา ไม่
หมาหลังอานปะพันธุ์อะไรใครรู้บอกหน่อย นี่มันคือหมาไทยปะ
แต่น้องดูดูหางหดอะเกิดอะไรขึ้น
น้องหนาว ฉันยังหนาวเลยน้องก็ต้องหนาว หรือว่าน้องแข็งแกร่งก็เกิดมาบนแบบอยู่บนหิมะ รู้จักหิมะตั้งแต่แรกเกิด
หมาก็ต้องทำงานอะยุคเนี้ย แต่น้องน่ารักเราฝากชีวิตไว้ที่น้องเพราะน้องจะพาเรา
เขาล่ามโซ่นะแสดงว่าต้องวิ่งแรงมาก เดี๋ยวมาดูนี่กันว่าจะวิ่งแรงจริงไหม
เวลาในหัวเราสองคนอะไซบีเรียน
ไซบีเรียน หมาใหญ่พันยักษ์เลยกอดอุ่นๆเลย
พอมาถึง
อันนี้คือ นี่คือรถที่เราจะนั่งเล่นนะคะ ก็คือเดี๋ยวน้องมงหมาจะมาอยู่ตรงนี้ และให้เราเหยียบอยู่บนนี้นะคะ นี่ก็คือว่าพอน้องวิ่งมาเสร็จนะคะ ก็จะได้รับรางวัล เย้ ยามียามีพวกพี่ๆเขาที่เล่นไปก่อนหน้านั่นน่ะ เขาบอกว่าอยู่นิ่งๆเฉยๆ
อย่าไปทำอะไร
โอเค
มา
จะรอดไหม เขาบอกให้เอาโน้มตัวไปข้างหน้าให้เยอะที่สุดเวลาตอนเล่น
แล้วบิดเอวอะไรเบรกยังไงนะพี่แนน
นี่ไงเอียงไง แต่เราไม่ทำ เราไม่ทำ
เราปล่อยให้น้องควบคุม
ไปเลย
เราต้องเบรกตอนไหนอะเบรกตอนที่เราเห็นเริ่มว่าอันตะเหรอสัญชาตญาณมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห
คือสังเกตไหมนี่แบบขายาวทุกตัวนะให้วิ่งไวๆตัวนี้ที่เด็ดเหรอ พบได้ที่ประเทศไทย
Yeah โอเค
มา ต้องย่อเข่าอะไรไหมอะ
ไม่ย่อเขาบอกว่าให้ไปพร้อมกันตรงๆ โอเค ว่าจะทำหน้าใหม่หรือเปล่าก็มา
มาแล้ว พี่แนนอยู่นู่นนะแต่เสียงมาถึงนี่แปลว่ามันต้องแบบหวาดเสียว ยังเห็นหัวอยู่ เสียงมาแล้ว อุ้ยไม่ล้มเลยอ่ะ พี่แนนนี่ล้มเลย มาไม่ได้แล้ว
แต่ขอยืนยันว่า
ชิม
หิมะนิ่ม หิมะนิ่ม
สภาพหิมะทั้งตัว
ยืนยันว่าหิมะนิ่มตาใจหยกดูดีว่าเธอจะบังคับได้ไหม
เดี๋ยวนะขอรีวิวตะกี้หน่อยเป็นยังไงนะ
ก็ดูสภาพ ตอนนี้น้ำแข็งเข้ามาอยู่ข้างในเสื้อฉันแล้วน่ากลัวมากน่ากลัวว่าจะกรีดตลอดทาง ซ้อมเลย โอเค อ้าวไม่ให้กรีดไม่กรีดด้วย เขาไม่ให้กรีดหยอกเขาไม่ให้กรีด เดี๋ยวหมาตกใจ น่าจะตกไปแล้วหนึ่งจุ๊บ เมื่อกี้ให้หยกน่าจะตกไปแล้วหนึ่งจุ๊บ นี่นี่วิ่ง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 มาขึ้นเกวียนต่อ วิ่งมาขึ้นเกวียน เอาเหอะ เฮ้ยหยกลั่นมาก ลั่นการลั่นการ เฮ้ย
เอางี้นะ มีใครแบบไม่ล้มโดยผ่านอันนี้ปะทุกคนยังไม่มีใครผ่านเลย
ไม่คือ
คือแบบอีตรงเนี้ยน่ากลัวมาก
เมื่อกี้แกล้มหน้าคว่ำ
ล้มน่ากลัวสุดๆ
มาแก้ตัวรอบนี้ฉันทำให้ได้
เขาเปลี่ยนเครื่องให้เราด้วยปะ
เอออันนี้ดูแข็งแรงขึ้นนะตอนแรกมันดักแดกดักแดกสรุปล้มคว่ำคว่ำตั้งแต่เริ่มเลย
แล้วหมาดูวิ่งเร็วอะ เซตเนี้ย
เฮ้ยเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว หมาที่เนี่ยตาสีขาวหมดเลยไม่ใช่ไม่สังเกตนะเพราะว่าแนนเชื่อว่าแบบเหมือนมันโดนแบบแสงแสงอาทิตย์อะ กรรมพันธุ์มันก็เลยเปลี่ยนให้ตามเป็นสีขาว
แต่ลายมันก็คือหมาไทยบ้านเรา
หมาไทย หมาไทยแต่ตาตาตาฟ้า
ตาฝรั่ง หมาใส่คอนแทคเลนส์
เป็นพันธุ์ผสม
<laughs> โอเค
โอเค
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยได้ เบรกเบรกเบรกยา
พูดใช่ไหม
เป็นไงบ้างรอบนี้
คือฉันบอกตลอดนะคะว่า ใจเย็นนะหนูใจเย็นนะหนู แล้วคือมันก็ดอกแดกดอกแดกอยู่ดีเอาจริงนะอีกีฬาไอ้เครื่องเล่นเนี้ยอย่ามาเล่นเลยอันตราย ความปลอดภัยเป็นศูนย์ อ้าว
อ๋อน้องเชื่องมาก
น่ารักมากเลย ขอบคุณนะ วันนี้สนุกมากๆเลย Thank you
Goodbye ตบพูดตรง
ありがとうございます ขอบคุณค่ะ Yes ありがとうありがとう What's your name?
What's
Cool Cool
อ๋อ
Cool good boy Bye.
หิมะนุ่มมาก
อุ้ย หัวเข่า
หัวเข่าหาย
หัวเข่าโอ๊ยตายแล้วหิมะดูด
แม่ตอนแรกเราบอกว่า เออ
ไม่เล่นแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะเล่น ไม่เล่นแล้วอันนี้ตายได้ อันนี้มีการตายเกิดขึ้นได้
ตอนแรกที่เราบอกว่าเราจะนอนบนหิมะก็คือเราไม่นอนแล้ว
ใช่หนูจะหนูว่าจะไปนอนทำตรงนี้หนูตายเลยนะถ้าหนูนอนทำเลย ไหนลองสิอันหนึ่ง
หนึ่งสอง
เชื่อไหมตอนเนี้ยหนาวเยือกทั้งตัว
เหมือนโดนแช่แข็งวะ
สุดๆเข้าใจคำว่าปลาซาซิมิปะมันอยู่บนน้ำแข็งอะ feeling ฉันเข้าใจแล้ว ฉัน get ละ
ปะลุกเอาให้ลุกกันนี่
ถ้าฉันตุ๊บลอยแล้วมุบลงไปเลยอะ
เคยดูไอ้นี่ปะคลิปที่หมาจิ้งจอกมันกระโดดมุดหัวลงไปในหิมะ หรือว่าเราจะ
หนึ่ง
สอง
สอง
ก็คือตะกี้อะเรานอนบนหิมะไม่สำเร็จ เราจะมาลองใหม่อีกรอบหนึ่ง
ฉันจะลองกระโดดลงไปดู
พี่แนนอย่าโดดตุ้มลงไปเลยนะ นุ่มไหมอะ
แกมันนุ่มมาก
ไหนไหน เหมือนปลาดาวแล้ว
เสื้อฉันน่ะแพงมากเลยนะ โอ้ถูอะไรอย่างงี้ โอเค
มัน หนาวปะ
เป็นหลุมปะ
ใช่ เป็นหลุมหน่อยๆ เหมือนเป็นคนมีปีก
นี่ไง เฮ้ยนางฟ้า
มาถ่ายรูปกัน
เรามาเล่นกันต่อนะคะ adventure ให้จบก็คือว่า snow rafting อีกอันนึงนะคะ ก็ feel เหมือน banana boat บ้านเรา แต่มันอยู่บน snow มันไม่อยู่บนน้ำ เดี๋ยวมาดูจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ ให้ใส่หมวกกันน็อกรอเลย และนี่อุปกรณ์ของเขา นี่เป็นเรือ boat นี่ แล้วก็เป็นเหมือน feel เจ็ตสกีอะ สกี เจ็ตสกีถูกแล้ว ใช่ปะ
เจ็ตสกีมันบนน้ำปะ snowmobile ปะอันเนี้ย
ก็นี่ snowmobile เออมั้งสักอย่างอุ้ยมันเกิดมาอยู่บนหนาว ใครรู้บอกหน่อยว่านี่คืออะไรอะแล้วนี่ก็
feel เรือ
เรือ ไป นั่งยังไงอะนั่งอย่างเงี้ย จะนั่งหน้าสุดนะฉันนั่งหน้าสุด โอเค ตอนนี้เราอยู่บน เออ
บนเรือ
บนเรือละ จับอะฉันจับพร้อมละ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ไปเล่นอีกรอบ
ไม่น่าจะแล้วมั้งรอดูว่าเสียงกรีดใครจะดังสุด เฮ้ย โอ้ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ดูสภาพ อ่ะ อ่ะ เรียกว่า เยินและหม่อมสุดๆ จะบอกว่าเปียกมาก นี่นี่นี่เกล็ดหิมะยังอยู่ตรงนี้เต็มตัวดิฉันเลย Thank you อาริกาโตโกไซมัส เออรู้แล้วทำไมเขาให้ใส่หมวกกันน็อกกันน้ำแข็งกระเด็นเข้าหน้าค่ะ มาค่ะเพื่อนมาโปมากนะฉันจะโดนเหลืองปะโดนอะไรปะเทปนี้คือโปหลายจุดหลายช็อตมากแต่ว่าอาบน้ำเสร็จกล้องกล้องให้ความร่วมมือหน่อยกล้องแล้วโอเค อะแต่เพิ่งอาบน้ำเสร็จแบบนี้นะคะเราก็ต้องบำรุงผิวด้วยนะคะตัวเดิมเลยตัวดีตัวเดิมตัวนี้เลยนะคะโสมควีนนั่นเองค่ะทาบำรุงนะคะหลังอาบน้ำนะคะเช้าเย็นเห็นผลไวขึ้นนะจ๊ะแล้วต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยสารสกัดคือเลิศปรับสูตรมาแล้วนะคะกระจ่างใสคูณสิบเลยเลิศเกินเนื้อโลชั่นนะคะแบบนี้ ป้ายไปเลยที่ผิว ซึมซาบไวมากแล้วก็กลิ่นหอมคือต้องบอกนี้ก่อนว่าตัวโลชั่นเนี้ยคือหอมด้วยตัวเขาเองเข้าใจปะแล้วถ้าเกิดเรายิ่งใช้น้ำหอมอะแบบฉีดน้ำหอมลงไปหรืออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ไม่ตีกับกลิ่นน้ำหอมที่ใช้นึกออกไหมหรือว่าถ้าเกิดใครลืมฉีดน้ำหอมก็คือตัวหอมด้วยตัวเราเองเลยเสร็จแล้วเรียบร้อยทาบำรุงผิวนะคะกระจ่างใสไวขึ้นสิบเท่าแต่แล้ว จะผ้าจะหลุดจะหล่อนอยู่แล้ว วันนี้ก็สนุกมากเลยเนาะ ทั้งวันน่ะคือแบบว่าจัดเต็มกับกิจกรรมแบบว่ากลางหิมะ ฉันได้แผลมาด้วยเธอตรงนี้ นิดนึงตอนหมาลาก เออ แล้วกลิ้งเป็นลูกขนุนเลยอ่ะ แต่ว่าก็ประสบการณ์นะ ถ้าเกิดไม่ได้มาที่นี่ก็คือคงไม่ได้เล่น เพราะว่าประเทศไทยไม่มีหิมะ เออ แล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นประเทศที่อยู่ใกล้ประเทศไทย สามารถบินมาได้ง่าย ๆนะคะ ประมาณแบบห้าชั่วโมงครึ่ง เออ ก็ถึงแล้ว แล้วก็ได้สัมผัสหิมะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะสูงนิดนึง เดี๋ยวแนนแปะไว้ให้นะคะ เอ่อ ตรงคลิปเนาะว่าแบบว่า เออ เราเสียค่าใช้จ่ายกี่บาทนะคะ ในการเล่นเครื่องเล่นแต่ละอันอะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนจะมาจะต้อง book ก่อนทุกเครื่องเล่นนะ ทุกๆกิจกรรมที่ที่จะต้องแบบไป adventure อะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าก็ ก็โหดอยู่ แต่ว่า อ่ะ ถือถือว่าซื้อประสบการณ์นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่อยากโหด แล้วก็อยากได้คุ้มค่าคุ้มราคาก็อย่าลืมโสมควีนนะคะ ขอตัวไปแต่งตัวก่อนนะจ๊ะ แล้วก็จะไปทาส่วนอื่นด้วย เพราะว่ากระจ่างใสไวขึ้น สิบ เท่าทั่วเรือนร่างนะจ๊ะ ไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เนี่ยนะคะ